กวาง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  ให้ขอมกำเตอะ
รู้นะไม่รู้
รูช็อต แปลกอ่ะ รูช็อตแปลกอ่ะ ไอ้ขอมกำเด้อไหนๆกันไหนๆแล้วอ่ะ นี่มันสุดเหียแน่ นี่มันสุดเออให้มันสุด
เออ
สุดเหียเนี่ยเมืองแต่ในรูนี่มา โอ้โทษระวังบักกูดเนอะ
มันได้
<laughs> แม่มกูดเอากันแม่มกูดเอากัน อืมแม่มกูดไปกลับกันเออ เออ เออ โอ้ โหรู้ เป็นไงบ้าง มันมันเหมาะกุ๊บเลยนะ
เต็มปากเต็มคำ
ยี่มันสุดแตะ
ผู้สนับสนุนรักเบนดาห้าร้อยต้องเข้าละ
อืม
เนี่ยเมืองนี่
เราทางเราสนับสนุน
งานไทยขยะต้องเข้ากูละ
เราสนับสนุน
เออเดี๋ยวผูกซื้อฮื้อ
ขายยา
เดี๋ยวผูกซื้อฮื้อสักสามแผง เนาะ